สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแจกไฟล์ Element Effect แบบยูทูบเบอร์อีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับจะเป็นเวอร์ชันที่สองนะครับ รูปแบบทั้งหมดเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้นะครับผมมีไฟล์ให้เพื่อนๆเลือกใช้ สอง รูปแบบนะครับ ก็คือไฟล์ MOV เนี่ยเป็นไฟล์วิดีโอสำเร็จรูปเนี่ยเพื่อนๆสามารถใช้ได้กับทุกโปรแกรมเลยนะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะตัดต่อในโปรแกรมไหนเนี่ยเพื่อนๆสามารถใช้ไฟล์ MOV ตัวนี้เนี่ยลากวางได้ทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ไฟล์อีกแบบหนึ่งเนี่ยจะเป็นไฟล์เทมเพลตนะครับสำหรับโปรแกรม Premiere Pro นะ เพื่อนๆสามารถปรับแต่งรูปแบบเองได้ทั้งหมดเลยนะสำหรับไฟล์เทมเพลตตัวนี้นะ เออผมมีให้เพื่อนๆเลือกใช้ถึง สอง รูปแบบนะ เพื่อนๆสามารถเลือกใช้ได้เลยนะ ใครไม่ได้ใช้โปรแกรม Premiere Pro เนี่ย เพื่อนๆก็สามารถใช้ไฟล์เป็น MOV ได้หมดทุกโปรแกรมเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะผมจะมาเปิดไฟล์ทั้งหมดให้เพื่อนๆดูนะครับว่าไฟล์ MOV ใช้ยังไง ไฟล์เทมเพลตเนี่ยใช้ยังไง ปรับยังไง ปรับอะไรได้บ้างนะครับ ไปลองดูที่วิธีการใช้งานกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆ ผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตปุ่มกดติดตาม และเทมเพลต Lower Third โซเชียลมีเดีย ไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมด และทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียด หรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับอันดับแรกมาถึงให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ที่ใต้คลิปนี้นะ ผมจะมีลิงก์แยกให้เพื่อนๆดาวน์โหลดนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้โปรแกรมอื่นเนี่ยที่ไม่ใช่ Premiere Pro เนี่ยเพื่อนๆก็โหลดไปแค่ MOV ก็พอนะ แล้วก็ถ้าเกิดใครใช้โปรแกรม Premiere Pro เนี่ยเพื่อนๆอาจจะโหลดไปทั้ง สอง ไฟล์เลยก็ได้นะ จะเป็นไฟล์ MOV กับไฟล์ Template เนี่ยโหลดไปเก็บไว้ก่อนได้เลยนะ เออ อันนี้ก็คือเลือกกันตามสะดวกเลยนะสำหรับใครที่ไม่ได้ใช้ Premiere Pro เนี่ยก็โหลดแค่ MOV พอนะ เพราะว่าไฟล์ Template เนี่ยเพื่อนๆโหลดไปก็ใช้ไม่ได้นะ ถ้าเกิดไม่ได้ใช้ Premiere Pro นะ อ่ะพอโหลดมาเรียบร้อยเนี่ยให้เพื่อนๆทำการแตกไฟล์นะ ก็คือแตกไฟล์ปกติเลยนะ กดแยกลงที่นี่หรือ extract here นะ แล้วก็รหัสแตกไฟล์เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่มุมมุมจอนะ เพื่อนๆดูคลิปไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีรหัสผ่านขึ้นมานะ อยู่ที่มุมจอนะ เพื่อนๆก็เอารหัสเนี่ยทั้งหมดมารวมกันแล้วก็มาใส่ในช่องนี้นะ กดตกลง อ่าเดี๋ยวผมจะแตกไฟล์ทั้งหมดเลยนะ อ่า มันก็จะได้ทั้งสองโฟลเดอร์แบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะไปที่โปรแกรม Premiere Pro นะ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดในโฟลเดอร์พวกนี้ให้เพื่อนๆดูก่อนว่าเป็นยังไง อันนี้ mogrt เนี่ยจะเป็นไฟล์เทมเพลตสำหรับ Premiere Pro นะ ก็เข้ามาดู เข้ามาก็จะเป็นไฟล์เทมเพลตแบบนี้ เจ็ด รูปแบบนะ แล้วก็จะเป็นไฟล์ MOV แบบนี้เข้ามาดู ก็จะเป็น เจ็ด รูปแบบแบบนี้เหมือนกันนะ อ่า เดี๋ยวผมจะเข้าไปลากใส่ในโปรแกรม Premiere Pro ให้เพื่อนๆดูนะ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ MOV หรือไฟล์เทมเพลตนะ แต่ไอไฟล์ MOV เนี่ยสามารถใช้ได้ในทุกโปรแกรมนะ ไปที่ Premiere Pro นะ แต่ผมเนี่ยจะใช้ Premiere Pro เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะ มาที่ Premiere Pro นะ เดี๋ยวผมจะเอาไฟล์ MOV เข้ามาก่อนนะ ก็คือลากโฟลเดอร์นี้เข้ามาได้เลยนะ ใส่ในแถบโปรเจกต์ตรงนี้นะ อ่า อันนี้ก็คือเข้ามาแล้ว เปิดอย่างนี้ก็ได้นะ อ่า เปิดอย่างนี้ เป็น thumbnail อ่า ทั้งหมดจะเป็นประมาณนี้ เลื่อนดูได้เลย นี่เป็นไง ฟึบ นี่ รูปแบบของตัว Element ในคลิปนี้เนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบโคตรเจ๋งเจ๋งมาก เออ เพื่อนๆหาที่ไหนไม่ได้แน่นอนนะ เพราะว่าไฟล์พวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยจะมาแจกฟรีกันหรอกนะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นไฟล์เทมเพลตเนี่ยเพื่อนๆยังสามารถปรับแต่งได้เองอีกนะ ผมคิดว่าแบบ โหย ส่วนใหญ่คนเนี่ยเขาก็จะทำขายหรือไม่ก็หายากจริงๆนั่นแหละ ไม่มีใครมาแจกฟรีอย่างนี้แน่นอนนะ แล้วก็สำหรับไฟล์เทมเพลตนะ ให้เพื่อนๆหาแท็บกราฟิกด้านบนนะ เลือกคำว่ากราฟิกนะ อ่า แล้วก็มันจะมี Essential Graphic ตรงนี้นะ เพื่อนๆก็เปิดโฟลเดอร์ที่เป็น mogrt ตัวนี้นะ เข้ามาที่ในโฟลเดอร์นี้ เข้ามาในนี้ เออ ก็จะเป็นไฟล์เทมเพลตทั้งหมด เจ็ด ไฟล์แบบนี้ลากคุมทั้งหมดครับ แล้วก็ลากมาใส่ในนี้ รอกระพริบนิดนึง อ่า กระพริบแล้วมาแล้วนี่ครับ เลื่อนหา เดี๋ยวผมจะลากเป็นไฟล์เทมเพลตลงมาที่ไทม์ไลน์ก่อนนะว่ามันจะเป็นยังไง วิธีการใช้งานเนี่ยก็คือลากลงมาที่ไทม์ไลน์อย่างนี้เลย ลากลงมาอย่างนี้ แล้วก็จุดเด่นสำคัญของไฟล์เทมเพลตในเวอร์ชันนี้เนี่ย มันเป็นไฟล์ โฟร์ เค นะ เพื่อนๆสามารถไปใช้ในโปรเจกต์ไฟล์ โฟร์ เค ได้แล้ว เออ ลากลงมาอย่างนี้ ผมจะลากลงมาทั้งหมดเลยละกัน ลากลงมาทั้งหมด อ่า ไอตัวนี้เนี่ย ตัวสั้นเนี่ย เพราะว่ามันเป็นไฟล์ Element แบบเล็กๆ สั้นๆ แค่นี้นะ เออ อันนี้เป็นตัวสั้น แล้วก็ตัวนี้ตัวยาว แล้วก็ตัวสุดท้ายตัวที่เจ็ด อ่า ลากลงมาทั้งหมด เดี๋ยวเราจะมาไล่ดูตั้งแต่ตัวแรกเลยนะว่ามันปรับแต่งยังไง อ่ะ ผมเปิดให้ดูเป็นลูกเล่นก่อนละกัน ก็คือถ้าเกิดลากลงมาเนี่ย มันก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นแบบนี้ ตัวที่สอง ตัวที่สาม เป็นแบบน้ำตา ตัวที่สี่ ไอตัวที่สี่เนี่ย มันจะเป็นแบบ อย่างเงี้ย ไอตัวนี้เนี่ย มันไว้แบบ เวลาสมมุติเราอยากจะเน้นย้ำหรือเน้นจุดบางจุดเนี่ย ว่าเราพูดถึงตรงนี้ อ่ะ เพื่อนๆอาจจะสมมุติผมพูดถึงตำแหน่งนี้เนี่ย ให้เพื่อนๆกดตรงนั้นตรงนี้ หรือเราจะใช้นิ้วจิ้มอย่างเงี้ย เออ เพื่อนๆก็เอาไอ้ตัวนี้เนี่ย มันเป็นเหมือนแบบ เออ element ไว้แบบให้มันกระจายแบบเน้น เน้นย้ำอ่ะ เออ ผมก็พูดไม่ถูก เออ ที่เขาใช้ใช้กันอ่ะ เผื่อเพื่อนๆได้ไปเน้นย้ำบางจุดว่าเราพูดถึงอะไร เราก็เอาไอ้จุดตัวนี้เนี่ย ไปวางตรงตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้อะไรเงี้ย เออ แล้วก็ไปวางอะไรเงี้ย เออ อันนี้ก็มีไว้ประมาณนั้น ไอ้อีกตัวหนึ่งเนี่ย ข้างๆกันเนี่ย มันก็จะแนวแนวเดียวกัน เป็นจุดแบบ element ไว้เน้นย้ำเหมือนกันนะ แต่มันจะเป็นแบบอีกแนวหนึ่งจะเป็นแบบวงกลมกระจายออกอย่างนี้ เออ ตัวพวกนี้ก็เห็นกันเยอะ แล้วก็ อ่า ไอตัวที่หก ตัวนี้เนี่ย ผมคิดว่ามันแบบ มันเจ๋ง มันจี๊ดมากตัวนี้นะ เออ เดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูว่ามันปรับแต่งยังไงนะ แต่อันนี้ให้ดูรูปแบบก่อน แล้วก็ตัวที่เจ็ดก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า เป็นประมาณนี้ อ่า รูปแบบทั้งหมด เจ็ด รูปแบบเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งไอไฟล์ที่เป็น MOV เนี่ยก็เหมือนกัน อ่า เดี๋ยวผมลาก MOV ลงมาด้วยแล้วกัน ก็คือลากทั้งหมดเลยแล้วกัน ลากลงมาประมาณนี้ MOV อันนี้ผมจะลากให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะ MOV ไอไฟล์ MOV เนี่ย ตัวนี้เนี่ยมันจะเหมาะกับโปรเจกต์ที่เป็น หนึ่งพันแปดสิบ นะ เดี๋ยวผมเปิดโปรเจกต์ที่เป็น หนึ่งพันแปดสิบ ให้ดูแล้วกัน อันนี้จะเป็นโปรเจกต์ หนึ่งพันแปดสิบ แล้วนะ ก็ผมจะลากลงมาอย่างนี้ มันจะเหมาะกับโปรเจกต์ที่เป็น หนึ่งพันแปดสิบ เพราะว่าไฟล์ MOV เนี่ยมันเป็นไฟล์วิดีโอใช่ไหมไฟล์มันค่อนข้างใหญ่ ผมก็เลยทำออกมาแค่ หนึ่งพันแปดสิบ นะ อ่า เนี่ยรูปแบบเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ เวลาใช้งานเนี่ยพวกไฟล์ MOV เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้อยากปรับแก้อะไรมากมายเนี่ย ต่อให้เพื่อนๆใช้โปรแกรม Premiere Pro ที่สามารถใช้เทมเพลตได้เนี่ย ถ้าเกิดเราไม่ได้อยากปรับแก้เลยเนี่ย อยากได้อย่างที่ผมทำไปเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถใช้เป็นไฟล์ MOV ได้เลยนะ วิธีใช้เนี่ยก็คือแค่ลากลงมาที่ไทม์ไลน์เนี่ย แล้วเราก็ย่อขยายให้พอดีกับหน้าก็แค่นั้นเอง แล้วก็อาจจะ track ตามตั้งจุด keyframe เนี่ยให้มัน track ตามไปเรื่อยๆ แค่นั้นเองนะ วิธีการใช้เนี่ยมันก็ง่ายๆแค่นี้เอง อ่า เห็นไหมเนี่ยพวกไฟล์พวกนี้เนี่ยก็ก็สามารถวางกันได้อย่างเงี้ย เราก็ไปวางไปหมุนให้มันแบบเอออะไรอย่างเงี้ย อันนี้สำหรับเป็นไฟล์ MOV นะ ใช้ได้ทุกโปรแกรมนะ อ่า ก็ลองดูอย่างเงี้ย เห็นไหมอ่า แค่นี้เองเนี่ย เราก็ไป track ตาม เห็นไหมง่ายๆ ไฟล์ MOV เออ ประมาณนี้ ไฟล์ MOV ซึ่งไฟล์ MOV เนี่ย มันก็ไม่สามารถปรับแต่งอะไรได้เลยนั่นแหละ เราค่อยมาถึงเราก็ได้แค่ย่อขยายแค่นั้นนะสำหรับไฟล์ MOV อันนี้จะเป็นไฟล์ MOV ทั้งหมด เออ แล้วก็ผมจะกลับไปที่โปรเจกต์ โฟร์ เค นะ แล้วก็จะมาเปิดเป็นไฟล์เทมเพลตให้ดู อย่างที่บอกไปเทมเพลตเนี่ยมันก็มันก็ดีกว่าอยู่แล้ว เพราะว่ามันสามารถปรับแต่งได้ แต่คือเวลาใช้งานเนี่ยมันอาจจะหน่วงๆนะ เดี๋ยวเพื่อนๆปรับแต่งให้เสร็จเรียบร้อยทั้งหมดทุกตัวเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะปรับแต่งนะ ปรับแต่งให้เรียบร้อยทุกตัวแล้วเพื่อนๆ Export เองนะ Export เป็น MOV เก็บไว้ ไม่ว่าเพื่อนๆอยากจะปรับแต่งแบบไหน Export เป็น MOV เก็บไว้ แล้วก็เวลาใช้งานเนี่ยเราก็ใช้ไฟล์ MOV ที่เรา Export เองนั่นแหละ เออ อ่ะ มาที่ตัวแรกสำหรับไอตัวนี้เนี่ย มันสามารถปรับอะไรได้บ้าง เพื่อนๆก็ก็ลองปรับดู แต่ไอตัวหนึ่งตัวสองเนี่ย ผมคิดว่ามันไม่น่าจะต้องปรับอะไรเยอะแยะนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นสีสันประมาณนี้อยู่แล้วนะ ผมคิดว่านะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากปรับเนี่ย อ่ะ มันก็ปรับได้ เออ มันก็ปรับได้นั่นแหละ เห็นนะ ปรับได้ แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้สีแนวๆนี้นะ ตามที่ผมปรับมาเนี่ย หรือใครอยากจะปรับยังไงเนี่ย อ่ะ ลองปรับกันดูเห็นไหม ก็ปรับได้หมด อ่ะ ลองปรับไอ้ตัวนี้ เป็นสีนี้ เห็นไหม ก็ปรับได้ เออ ปรับได้หมดนะ นี่ลองปรับกันดู แต่คือตัวหนึ่งตัวสองอย่างที่ผมบอกเนี่ย ก็ไม่แนะนำให้ปรับเท่าไหร่ เออ ตัวที่สองอ่ะ มันก็ปรับได้ ปรับสี ปรับความเรืองแสง ปรับความโปร่ง ปรับอะไรอย่างเงี้ย เออ เราก็ลองปรับกันดู อยากได้สีชมพูแบบไหน เราก็ปรับกัน เออ อะไรอย่างเงี้ย เออ ปรับเสร็จเนี่ย อย่างที่ผมบอกนะว่าให้เพื่อนไปไอ้นี่เอา ไปแบบ ไป Export เป็น MOV เก็บไว้อะ เออ ประมาณนี้ ตัวที่สาม ตัวที่สามก็เป็นน้ำตา อ่ะ มันก็ปรับสีได้อะ อย่างที่ผมบอกเนี่ย แต่น้ำตามันก็ต้องสีนั้นแหละ เออ แต่ใครจะเปลี่ยนสีก็ลองดู แล้วก็ปรับขยายเส้นได้อะ เนี่ย เห็นไหม ปรับขยายเส้นได้ เออ เส้นเล็กเส้นใหญ่ได้หมด อ่ะ ลองกันดู ตัวที่สี่ ตัวที่สี่มันจะเป็นแบบ อ่ะ อย่างที่ผมบอกเนี่ย สมมุติ เออ เป็นแบบผมตัดคลิปอย่างนี้ก็ได้ อย่างที่เพื่อนๆดูอยู่ตอนนี้เนี่ย เป็นหน้าจอโปรแกรม Premiere Pro ก็จริงใช่ไหม สมมุติผมบอกให้เพื่อนๆกดตำแหน่งนู้น ตำแหน่งนี้ อ่ะ เพื่อนๆมาจิ้มตรงนี้ ปุ๊บ อ่ะ ผมก็เอาไอ้ element ตัวนี้เนี่ย ไปครอบตรงนั้น เพื่อเน้นย้ำว่า อ่ะ จุดนี้นะ เออ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กดที่ตัวมัน สามารถปรับอะไรได้บ้าง อ่ะ เปลี่ยนสี อ่ะ เห็นไหม เปลี่ยนสี เปลี่ยนง่ายๆเลย แล้วก็จุดเริ่มเนี่ย อ่ะ ถ้าเกิดคำว่าจุดเริ่มเนี่ย อ่ะ เพื่อนๆลองเลื่อนเส้นมาประมาณเริ่มเริ่มต้นนะ ประมาณนี้ ไอ้คำว่าจุดเริ่มเนี่ย ลองเลื่อนดูเนี่ย มันเป็นการแบบขยายวงวงจุดเริ่มอ่ะ ถ้าเกิดเราเราเลื่อนไปทางขวาเนี่ย จุดเริ่มเนี่ย มันก็จะวงกว้างอย่างเงี้ย นี่เป็นไง จุดเริ่ม แต่ถ้าเกิดเราเลื่อนมาทางซ้ายเนี่ย จุดเริ่มมันก็จะใกล้ชิดกัน อย่างเงี้ย ใกล้ชิดกันจนมันทับกันไปเลย เออ อย่างงี้ มันก็ไม่ค่อยสวยใช่ไหม ไอ้จุดเริ่มเนี่ย เราควรให้เส้นเนี่ย มันไม่ควรจะทับกัน อ่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะขยายขนาดเส้น ตรงนี้จะเป็นขนาดเส้น ถ้าเกิดเราอยากได้เส้นใหญ่ๆเนี่ย เราก็เพิ่มไป พอเราเพิ่มขนาดเส้นเสร็จเนี่ย เรามันเพิ่มจุดเริ่มไม่ให้มันทับกันอย่างเงี้ย มันถึงจะสวยประมาณนี้ อ่ะ ลองดู นี่ มันก็จะเป็นประมาณนี้ ฟึบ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  นี่ ฟึบ ฟึบ อ่า หรือใครอยากได้แล้วแบบอยากไปย่อภาพรวมก็มาที่ motion ตรงเนี้ย ย่อมันไปแล้วก็ไปวาง อ่ะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีหน่อยดีกว่า อ่ะ ไปวาง หรือใครจะทำเป็นแบบ element แบบอย่างเงี้ย เออ วางหลายๆตัวอะไรอย่างเงี้ย ทำแบบ เออ ให้มันเป็นพลุ เปลี่ยนสี เออ อะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่นะ อันนี้ลองเล่นกันดู เออ ให้มันเป็นประมาณนี้ ฟึบฟึบฟึบ นี่ มันก็เหมือนแบบเป็นพลุ อ่ะ อันนี้แล้วแต่ แต่สำหรับตัวนี้เนี่ยผมอยากจะแนะนำให้เป็นแบบการเน้นน่ะ เน้นแบบเน้นตำแหน่งเน้นจุดอะไรเงี้ยว่าเรากำลังพูดถึงอะไรเงี้ย ไอตัวที่ห้าก็เหมือนกันนะ มันก็สามารถเปลี่ยนสีได้ แล้วมันก็ปรับขนาดได้ ขนาดเล็กใหญ่ อ่ะ มันก็จะเป็นเหมือนแบบเราอยากจะเน้นย้ำจุดเหมือนกันแหละ ไอตัวนี้นะ ใครอยากจะไปวางตำแหน่งไหนก็ลองวางกันดู มันก็สามารถวางได้ สมมุติเราอยากจะเน้นจุดตรงนี้ ตรงนี้เรากำลังพูดถึงอะไร เราก็เอาไอ้ตัวนี้เนี่ยไปวาง ใส่เป็นสีขาวก็ได้นะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ ฟึบ ฟึบ อ่า ตัวที่หก อ่า ไอตัวที่หกตัวนี้เนี่ยปรับแต่งได้เยอะมาก แล้วก็เป็นตัวที่แบบผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะชอบกันในตัวนี้นะ มันจะเป็น element แบบแนวๆแบบเรากำลังบ่นอ่ะ เออ คน คนแบบ คนในคลิปเนี่ยกำลังบ่นหรือกำลังด่ากำลังพูดกำลังอะไรอย่างเงี้ย เออ มันจะเป็นแนวๆนี้นะ มันจะวิ่งขึ้นมาจากเล็กเนี่ย แล้วก็ใหญ่ แล้วก็เด้ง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 สั่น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 อยู่อย่างเงี้ย เออ เป็นไง เออ อย่างเจ๋ง การปรับแต่งของมันเนี่ย อ่า อันดับแรกก็คือกลับฝั่งได้ เห็นไหม กลับฝั่งได้เลย คนอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาอะไรเงี้ย กลับฝั่งได้เลย แล้วก็สีหนึ่งสีสองเนี่ย อ่า ลองเปลี่ยนได้เลย มันเป็นสีแบบไล่สีนะ มันเป็นสีแบบไล่สี อ่ะ เราลองดู ผมจะปรับสีนี้ แล้วก็อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีนี้ นี่ครับ เป็นไง เจ๋งไหม สีแบบไล่สี แล้วก็ความถี่การสั่นยังปรับได้ เออ นี่ครับ ลองเพิ่มไปดู มันจะถี่ขนาดไหน นี่ เออ หรือถ้าเกิดเราไม่ได้อยากให้มันสั่นเยอะๆเนี่ย เราเลื่อนลงมา มันก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า ยกเบาๆ ยกเบาๆ ความถี่มันจะน้อย อ่า ขอบ สีขอบ ขนาดขอบ อ่า ก็สีขอบก็คือตามชื่อมันอะ <laughs> สีขอบ แล้วก็ขนาดขอบ อ่า ลองเปลี่ยนกันดู อันนี้สีขอบใช่ไหม แล้วก็ขนาดขอบ อ่า ลองปรับกันดู แล้วก็เงา อ่า ตัวเงามันนั่นแหละ อ่า ลองปรับกันดู ถ้าเกิดสีขอบเป็นสีไหน สีเงาก็สีเดียวกัน มันก็ได้ดูแบบดูมีมิตินะ การปรับเงาตรงนี้เนี่ย เพื่อนๆลองปรับได้ นี่ครับ เห็นไหม เออ ปรับให้มันดูมีมิติอะไรนิดนึงอะไรประมาณนี้ distance อะไรอย่างนี้ อ่า ว่ากันไป ตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าเจ๋งแน่นอนตัวนี้ อ่ะ ปรับแต่งเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะ ปรับแต่งเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆไป Export เป็น MOV นะ ผมย้ำทุกคลิปนะ ถ้าเกิดใครใช้เทมเพลตแล้วไม่สะดวกเนี่ย เราปรับแต่งตามใจชอบของเราให้เรียบร้อย แล้วก็ไป Export เป็น MOV เก็บไว้เป็นของตัวเองได้เลยนะ เออ อันนี้สำหรับเป็นเหตุผลที่ผมต้องทำเป็นเทมเพลตออกมา เพราะว่าบางคนเนี่ยอยากจะได้แบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ย เราก็ไปปรับแต่งกันเอาเอง อ่ะ ไอตัวสุดท้ายตัวที่เจ็ดเนี่ยก็เหมือนกันนะ จะมีกลับฝั่ง อ่า แล้วก็สีเนี่ยจะเป็นแบบไล่สีเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะปรับเป็นแนวนี้ แนวนี้ อ่า แล้วก็ขอบขนาดขอบก็คือขอบของมันนั่นแหละ เออ นี่เป็นไง ขนาดขอบ สีขอบก็เปลี่ยนได้ แล้วก็เงา เออ เราปรับให้มันดูมีมิติได้อะไรเงี้ย ลองปรับกันดู นี่ครับ อ่า distance นี่ ลองปรับกันดูลูกเล่นเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ อ่า เหมือนกับแบบเวลาคนกำลังพูดกำลังบ่นกำลังด่าอะไรเงี้ย เอาไปใส่ เออ หรือใครแบบอยากได้สองข้างไปเลย อ่า เรากลับฝั่ง นี่ครับ อ่า ลองเพลย์ดู นี่ครับ อ่า แต่อาจจะไม่ค่อยเหมาะ ผมคิดว่า เออ ฝั่งเดียวนั่นแหละ ทีละฝั่งดีกว่า <laughs> ทีละฝั่ง เออ อย่างนี้กำลังดี หรือไอ้ตัวนี้ถ้าเกิดเราก๊อปขึ้นอีกตัวหนึ่งแล้วกลับฝั่ง เออ เนี่ย เราก็ไปเลื่อนเอา เราลองเลื่อนเอา เลื่อนเลื่อนหมุนหมุนเอานะ พวกนี้เนี่ย เออ เลื่อนเลื่อนหมุนหมุนเอา ลองเลื่อนลองหมุนดู ว่าแบบไหนเราโอเค เวลาใช้งานนะ แล้วก็นี่ครับ ดูตำแหน่งปาก ดูตำแหน่งหน้านะ ว่าเราควรจะวางยังไง จะเล่นยังไงอะไรเงี้ย ลองไปวางดูนะ พวกนี้ เออ ผมคิดว่าไฟล์เทมเพลตในเวอร์ชันนี้เนี่ย มันค่อนข้างเจ๋งอีกตัวหนึ่งอ่ะ เออ เพื่อนๆแบบ หาที่ไหนไม่ได้แน่นอนนะ อย่างที่ผมบอกมาตลอดแหละว่าไฟล์พวกนี้เนี่ย มันหายากและมันทำค่อนข้างยากนะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปพวกนี้นะ หรือไฟล์เทมเพลตพวกนี้เนี่ย หรือใครอยากจะแนะนำแบบอื่นเนี่ย ใครมีแบบไหนเนี่ยเสนอมาเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้นะ แล้วก็ถ้าเกิดใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้วเนี่ย แล้วดาวน์โหลดไปแล้วนะ ผมอยากจะขอให้เพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมแค่นั้นแหละ เพราะว่าในคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมแจกไฟล์ Element พวกนี้ไปเนี่ย คนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ย เกือบครึ่งนะ ที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผมนะ ผมก็อยากจะขอร้องให้เพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วย แค่นั้นแหละ ผมก็ดีใจแล้วนะ ก็จะประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับไฟล์ Element Effect แบบ YouTuber ในคลิปนี้นะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันที่สองนะ ถ้าเกิดใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับ ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้หน่อยนะครับ ว่าคลิปนี้มีประโยชน์มากน้อยแค่ไหน ชอบไม่ชอบยังไง อยากให้ผมปรับปรุง ติชมแนะนำยังไงอะไรเงี้ย หรือพิมพ์มาแค่ว่าแบบคลิปมีประโยชน์มากๆเลยครับพี่อะไรแค่นี้ผมก็ดีใจแล้วนะ พิมพ์มาที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ผมขอแนะนำสำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำขายหน่อยแล้วกันนะครับ ผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ ไฟล์เทมเพลตหัวเราะ ไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตาม ไฟล์เทมเพลต Lower Third โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ผมมีขายอยู่หลายรูปแบบนะครับ แล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองทั้งหมดเลยนะครับ ปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ทุกไฟล์เนี่ยมีคลิปสอนการใช้งานแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับ ใครสนใจไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ คลิปต่อไปเนี่ยผมจะมีไฟล์เจ๋งๆอะไรมาแจกนะครับ หรือผมจะทำคลิปอะไรมาสอนนะครับ ฝากเพื่อนๆทุกคนติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ